สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววาว สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ครับผมมื้อนี้บ่าวหนุ่มลงทงวาไรตี้มาพร้อมกับลูกชายครับพี่น้องมา ทดสอบว่าว สองห้องขนาดร้อยหกสิบเซนครับพี่น้องสีแดงนะครับ ผมมื้อนี้ลมดีนะครับ แต่ว่าสิห่างสิเป็นลมฝนพี่น้องนะครับ เอาพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับผมมื้อนี้ทีมงานหน่อยนะครับ เข้าร้อยคนบ้างพี่น้อง ลมบัว ลมบัวเสถียรเนี่ย ครับพี่น้องตอนนี้กา เทสเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผ่านแล้วนะครับ ลมไม่ค่อยดีพี่น้องครับเป็นลมฝนนะครับเที่ยวเบิดเที่ยวแห้งนะครับ เทสแรกก็พ่อหางพี่น้อง เทสที่สอง ก็ติดลมนะครับก็ขึ้น นี่ก็ลม กะ บ่ดีพี่น้อง เป็น สองห้องขนาดร้อยหกสิบพี่น้องครับ สีแดงครับ ตรงงานพี่น้องชาววาวนะเชือกนะครับ ลมบ่ค่อยเสถียรนะครับ ลมบ่ดี เดี๋ยวบ่าวหนุ่มสิเอา ลงก่อนนะครับพี่น้องนะครับ ตากล้องไม่ต้องปิดคลิปด้วยนะครับ คลิป ยาวๆไปเลยครับ เดี๋ยว สาวลงเข้าเดียวนะครับ เอาข้อคู่ว่า วางพันพี่น้องนะครับล่มเป็นล่ม อันนี้เป็นล่มฝนพี่น้องล่มไม่ดีครับ ล่มไม่เสถียร เทแรกก็พ่อห่างพี่น้องเจอ หาง จากพระอาจารย์ไป อยู่เลยนะครับผม ครับพี่น้องสภาพงานเข้าหันนะครับ เบา เกือบจะถึงพื้นแล้วนะครับผมแต่ว่าเบา มัน จะถือตากล้องเพิ่นก็เลย ตัดภาพไปนะครับ สภาพเบา เป็นไม้กระล้านนะครับผม ร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ ไม้อุกร้อยหกสิบห้าพี่น้องหางริบบิ้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มลงทุ่งวาไรตี้พร้อมกับทีมงาน กะ พาพี่พ่อน้องมาทดสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้พี่น้องเสียดายล่มบ่ค่อยชัดเจนบันไดนะครับ สำหรับคลิปนี้ จังไดกะฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกดติดตามครับผม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้นำแน่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังให้กับแรงใจพี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มลงทุ่งวาไรตี้พร้อมกับทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ